สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ช่วงเดือนมีนาถึงเมษาก็จะเป็นช่วงฤดูของการเก็บเกี่ยวผลมะม่วงค่ะ ค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้น เวลาที่เขาแก่จัด เนื้อเขาก็จะเหลืองเป็นสีขมิ้น น่ากินมากๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำออเดอร์ส่งให้กับลูกค้ากันค่ะ นี่ก็เป็นมะม่วงแก้วขมิ้นที่เราได้เก็บมาจากสวนค่ะ คือเราจะเก็บจากต้นแล้วเราก็จะใส่รถเข็นนะคะ แล้วก็จะเข็นกลับมาบ้านค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเลือกไซส์ค่ะ แบบนี้ก็จะเป็นไซส์ใหญ่ค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นก็จะมีหลายไซส์ค่ะ ก็จะมีไซส์ใหญ่ ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์เล็กค่ะ แต่ละไซส์ก็จะมีราคาที่แตกต่างกันค่ะ ราคาขายส่งแก้วขมิ้นจากสวน ถ้าเป็นไซส์ใหญ่แบบนี้ เราก็จะขายส่งอยู่ที่กิโลกรัมละ สิบสาม บาทค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นตอนนี้ก็จะเป็นผลที่แก่จัดค่ะ ก็จะมีลักษณะที่อ้วนกลมเนื้อแน่นค่ะ ผิวบางลูกถ้าได้รับแสงแดด ผิวก็จะออกเหลืองๆค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นก็จะเป็นที่ชื่นชอบของตลาดมากๆเลยค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นไซส์กลางค่ะ ไซส์กลางเราก็จะส่งอยู่ที่ สิบ บาทค่ะ ถ้าเป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กเราก็จะส่งอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ แปด บาทค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นที่เราเก็บวันนี้เราก็จะเก็บตามออเดอร์ค่ะ เราก็จะเก็บมะม่วงแก้วขมิ้นและมะม่วงน้ำดอกไม้มันค่ะ ก็จะมีทั้งหมดสองชนิดค่ะ ที่เราจะเก็บในวันนี้ มะม่วงแก้วขมิ้นถ้าผลที่แก่จัดก็จะให้รสชาติที่ดีค่ะ ก็จะเปรี้ยวน้อยค่ะ แล้วก็จะมีความมันค่ะ ก็จะมีหวานมันอร่อยค่ะ เป็นแบบสามรสอะค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นก็จะนิยมนำไปกินกับน้ำปลาหวานค่ะ นำไปจิ้มพริกเกลือนะคะ ทำอะไรก็อร่อยค่ะ นอกจากการกินดิบแล้ว เราก็สามารถที่จะนำไปแปรรูป นำไปดอง นำไปแช่อิ่ม เหมาะมากๆเลยค่ะ ค่ะ ส่วนผลที่แก่จัดนะคะ ก็จะมีลูกที่สุกค่ะ ถ้าลูกที่สุกเราก็จะไม่เก็บส่งนะคะ แบบนี้ก็จะเอาไว้ส่งแม่ค้าสำหรับกวนค่ะ นำไปแปรรูปทำเป็นมะม่วงกวนก็จะดีมากๆเลยค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้น ถ้าเรานำไปทำมะม่วงกวน เขาก็จะมีรสชาติที่ดีค่ะ แล้วก็จะมีสีที่สวยมากๆเลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราคัดผลมะม่วงแก้วขมิ้นเสร็จแล้ว เราก็จะมาบรรจุใส่ถุงค่ะ ถุงที่เราใช้ก็จะเป็นถุง เก้าคูณสิบแปด นิ้วค่ะ แล้วก็จะใส่เป็นถุง ถุงละ สามกิโลกรัมค่ะ วันนี้เราก็จะขายเป็นแบบขายส่งค่ะ จากนั้นคนที่รับเราไปก็จะนำไปขายได้เป็นถุงๆเลยค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนที่รับออเดอร์มาทั้งหมดเลยค่ะ วันนี้เราก็จะเก็บมะม่วงส่งทั้งสองชนิดค่ะ มะม่วงแก้วขมิ้นและมะม่วงน้ำดอกไม้มันค่ะ มะม่วงสองชนิดนี้ก็จะเป็นที่นิยมของตลาดค่ะ ก็จะคนส่วนใหญ่ก็จะชอบกินมะม่วงทั้งสองชนิดมากๆเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็จะเก็บมะม่วงประมาณ สามร้อยกิโลค่ะ เราก็จะเก็บตั้งแต่เมื่อวานเย็นค่ะ แล้วเราก็จะนำมาคัดช่วงเช้านะคะ เสร็จแล้วช่วงกลางวันค่ะ เราถึงจะให้รถมารับค่ะ ก็เป็นอาชีพที่ทำกันแบบครัวเรือนค่ะ ปลูกเองแล้วก็ส่งเองค่ะ ไม่มีลูกจ้างนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราชั่งเป็นกิโล แล้วเราก็ใส่ถุงเสร็จแล้ว เราก็จะมาวางไว้ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารวบรวมใส่ถุงใหญ่อีกทีค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำดอกไม้มันค่ะ ก็จะกระจัดกระจายวางไว้ทั่วบ้านเลยค่ะ มะม่วงที่เราปลูกเอาไว้ก็ปลูกแบบปลอดสารพิษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ ไม่มีทั้งยาฆ่าแมลงและสารเคมีใดๆค่ะ จึงทำให้มะม่วงก็จะมีรสชาติที่ดีหวานแบบธรรมชาติค่ะ ใครได้กินก็จะติดใจทุกรายเลยค่ะ วันนี้ก็เก็บตามออเดอร์นะคะ แล้วก็จะมีแม่ค้ามะม่วงขายน้ำปลาหวานค่ะ ก็จะมีมารับที่บ้านด้วยค่ะ อาชีพปลูกมะม่วงขายก็ยังพออยู่รอดในช่วงโรคระบาดต่างๆค่ะ เพราะว่าเป็นผลไม้ใครๆก็ต้องซื้อกินค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็รวบรวมใส่ถุงใหญ่เสร็จแล้ว ก็จะเหลือให้รอรถมารับอีกทีค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ